เรามีประตูบ้านแล้ว นี่ทีมงานน้องเต้นอีกแล้วนะครับ อันนี้ตะไคร้พันธุ์อะไรแม่
เอ้ามันมีหลายพันด้วยเหรอ ตะไคร้ใส่
<laughs> แม่ตอบฟิวบอกต้นนี้ขอขุดเองเลยนะคะ
ทั่วไปนี่แหละ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่บ้านสวนอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะครับว่าเรามีประตูบ้านแล้ว นี่ทีมงานน้องเต้นอีกแล้วนะครับ อันนี้เขาเรียกประตูอะไรครับ
เป็นประตูโครงเหล็กครับนะ
เหล็กนี้เหล็กอะไรครับเนี่ย
เหล็กกล่อง
เหล็กกล่องหนาเท่าไหร่ครับ
หนา 1.5 ครับนะ
1.5 ความหนาของเหล็กล่ะครับ
1.5 ก็ 1.5 แล้วก็ 2.5 มิล
โอ้โหแม่นว่า <laughs> จริงปะเนี่ย
ไม่ใช่ผมพูดเล่น
<laughs> โอ้โห
แล้วติดมุ้งลวดด้วยกันยุงกันยุง
โอเคนะก็ตอนนี้ประตูของเรานะครับ ด้านหน้านะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะที่เหลือเดี๋ยวต้องเอาออกมาเก็บสีข้างนอกใช่ไหมช่าง
ใช่ครับใช่ใช่
ครับผมนี่เลยนะเราถี่มากเลยนะอันนี้เรากันอะไรครับช่างกันยุงเข้าปะ
อันนี้กัน อันนี้กันมากครับ
กันหมาเข้านะครับ <laughs> อันนี้บอกเลยนะพอติดประตูปุ๊บเนี่ยโจรเจิญจะเข้าไม่ได้นะครับทางประตูแต่สามารถข้ามรั้วเข้าไปได้นะครับ <laughs> ใช่ไหมช่าง
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ใช่นะครับ เต้นอันนี้เราทาสีอะไรเอ่ย
เอาเป็นดำด้านครับนะ
สีดำสีเดียวกับตัวโครงบ้านแล้วกันนะครับเราจะทาเป็นดำด้านนะครับคุมโทนให้มันเป็นโทนเดียวกันหมดเลยนะครับ
ใช่ครับ
ช่างทีมนี้ผมบอกเลยนะครับทำงานดีนะครับห้องน้ำตัวหลังคาคลุมตู้คอนเทนเนอร์ฐานล่างนะครับรู้ว่าทั้งหมดนะครับก็เป็นทีมงานน้องเต้นนะครับจัดการให้ฝากไว้ด้วยนะทีมงานนี้เก่งนะครับรับงานทั่วประเทศเปล่า
ครับ นครปฐมครับนะ
อ๋อเดี๋ยวนะผม
ละแวกใกล้เคียงละแวกใกล้เคียง
อ๋อโอเคงานเยอะไหมช่วงนี้
มีเรื่อยๆครับงานจุกจิกเรื่อยๆงานไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
โอเคงั้นไม่ต้องตามนะครับงานเขาเยอะอยู่แล้วนะครับผม <laughs> พอเราบอกไม่ต้องตามงานไม่ค่อยเยอะแล้วก็ถือว่าทำงานดีทีมงานคุณภาพนะครับถือว่าใช้ได้เลยนะครับก็ฝากได้นะครับแต่ว่างานบ้านหลังใหญ่ๆยังไม่ค่อยเก่งนะใช่ไหมทีมนี้ยังไม่ค่อยได้นะ
ใช่ถ้าเป็นงานสร้างมากกว่าครับ
เน้นฐานล่าง
ใช่งานคอนกรีตงานคอนกรีต
นะครับโครงสร้าง โอเคก็ลองติดต่อมาดูเบอร์โทรครับเต้น
095ครับ3968555ครับ
ครับผมได้เลยใครสนใจนะครับนครปฐมโซนนี้นะ
ใช่ครับแล้วว่า ใช่โซนนี้โซนนี้
โซนนี้นะโซนบ้านยาง
นครปฐมราชบุรีใกล้ๆแล้วแวกใกล้เคียง
ได้ติดต่อเข้ามาได้นะครับลองดูลองพูดคุยกันดูได้นะครับผมได้ครับฝากไว้ด้วยครับ
ครับผม สวัสดีครับ
นี่ทีมงานครับก็เดี๋ยวต่อไปนะครับอาจจะมีตรงนี้เป็นที่จอดรถนะครับเดี๋ยวกำลังออกแบบอยู่นะครับอาจจะขึ้นมุมนี้แหละครับทุกคนเดี๋ยวจะเอารถมาปุ๊บจอดตรงนี้เดี๋ยวออกแบบอยู่นะครับแล้วเดี๋ยวเสาข้างนอกเนี่ยเดี๋ยวเราจะทาสีขาวนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ให้สวยงามเลยนะครับ นี่ประตูเดี๋ยวพรุ่งนี้ช่างมาเก็บงานครับ นี่เลยเรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้พ่อฐาแม่เดือนนะครับได้ทำการปลูกต้นลำซำไปแล้วนะครับ1ต้นนะครับแล้วก็ฝั่งนี้เอาต้นไม้เข้ามาเพียบเลยครับทุกคน นี่มีต้นกกนะครับ มีต้นหม่อนนะครับ มีตะไคร้นะครับอันนี้ก็กกนะครับมีข่าด้วยนะครับเดี๋ยวจะปลูกกันนะครับใบเตยก็มีนะอันนี้มะกรูดฝรั่งนะครับอันนี้มะนาวอันนี้ผักแว่นนะครับเอามาด้วยโหมะละกอ <laughs> เอามาจากกรุงเทพน้องเหี่ยวแล้วนะครับ นี่อันนี้มะนาวนะครับ นี่เอามาหลายอย่างเลยนะครับ เดี๋ยวเตรียมตัวลงปลูกนะครับอันนี้สะเดาก็เอามาด้วยนะครับแล้ววันนี้ไปซื้อดินมาครับวันนี้พร้อมเหนื่อยไหมบ้านสวนเรา
เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
<laughs> เมื่อกี้เห็นแม่ไปขุดๆอะไรอยู่ตรงโน้น
ปลูกตะไคร้
ได้ยัง
ได้แล้ว
ได้แล้วดูเหงื่อโชกเลยแม่บ้านสวนแดด5 โมงทุกคนเปรี้ยงๆเลยนะ
ก็เราไปทำตั้งแต่4 โมง
<laughs> ถึงกับแหบ นี่ต้นกกนะครับเดี๋ยวพ่อฐาวางไว้นี่ต้นหนึ่งนะครับเฮ้ย สีขาวสีเขียวคือแบบสวยแล้วนะครับตรงนี้โอเคเลยนะครับเดี๋ยววางไว้นี่ก่อนนะครับหนึ่งต้นนะครับ ไปลุย ไป นี่นะครับทุกคน ต่อไปนะครับเราจะมีพืชผักสวนครัวเต็มไปหมดเลยนี่มะม่วงของเรานะครับ ไม่ตายครับผม <laughs> วันนี้เราใช้ดินนี่เลยนะเป็นดินของสวนยายเงียงนะครับวันนี้พ่อฐาไปซื้อมา40 ลูกครับผมเดี๋ยวเตรียมตัวปลูกกันเลยนะครับแม่เดือนบอกว่าแม่เดือนอยากปลูกเองนะครับ เดี๋ยวให้แม่เดือนปลูกนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับทุกคนไหนตะไคร้อยู่ไหนก่อนแม่
ปลูกสองกอ
ปลูกไว้ตรงไหน
ตรงนู้นกอนึงตรงนี้กอนึง
เอาตะไคร้อยู่ไหน ลงตรงไหนอ๋อนี่เหรอ
ใช่
เอาล่ะเราต้องเอาดินรองหลุมก่อนไหม ตรงนั้นอะไร
ตะไคร้
เอาลงตรงนั้นเลยเหรอแม่
ใช่
โอ้โห ดูจอบเขากระปุกกระปิกกระปุก <laughs> จอบแม่น่ารักมากเลยอะ เอาล่ะ แม่เดือนบอกว่า ไม่กล้าใช้จอบอีกอันหนึ่งที่พ่อซื้อมาฝั่งหนึ่งจะ มีเป็น3 อันอะเอาไว้ครูดหน้าดินอะแม่บอกไม่กล้าใช้กลัวเฉาะโดนหน้า
โอ้
<laughs> ร้องโอ้ยเลยเป็นไง
หยิบถุงนี่หน่อย
story บ้านสวนนะครับทุกคนจะต้องตื่นเต้นนะครับกับตะไคร้ของแม่เดือนนะ
หัวเราะ
<laughs> เดี๋ยวเราต้องปรับให้มันสวยๆหน่อยนะแม่เนาะ นี่เลยนะครับ จริงๆปลูกตะไคร้ไว้ริมบ่อเนี้ยก็ดีนะให้รากเขายึดหน้าดินไว้นะแม่เนาะ อันนี้ตะไคร้พันธุ์อะไรแม่
เอ้ามันมีหลายพันธุ์ด้วยเหรอ ตะไคร้
<laughs> แม่
ทั่วไปนี่แหละ
ทำไมแม่ทำหน้าตกใจด้วย
ไม่เคยเห็น มันมีตะไคร้หอม
ตะไคร้หอมตะไคร้ไล่ยุงตะไคร้กิน
ไอ้นี้อะไรไอ้นี้กิน โอ้ย
ทำไมต้องตกใจด้วยฟิลเมื่อกี้แม่ shot feel ว่ะ
เราซื้อมาไว้กิน เหนื่อยใจกับพ่อ
แม่จะปลูกตรงไหนอีกต้นหนึ่งเดี๋ยวพ่อขุดอ่ะฟิลถือกล้อง
อันนี้แม่ทำอะไรคะ
มะเขือค่ะ
ยังไม่หมดอีก
ยังค่ะมะเขือ
อันนี้เหรอคะมะเขือหรือว่าเป็นอันนี้
ไม่ใช่อีใบใหญ่
ใบใหญ่ๆอันโน้นมะเขือเทศ
ๆมะเขือเปราะค่ะ
เอามะเขือเปราะบาย
อันนี้เราซื้อมาปลูกเองก่อนนะเพราะว่า ไอ้ที่เราเพาะไว้มันยังไม่โต อันนี้ลองปลูกก่อน
อันนี้แก้ขัดไปก่อน
ใช่ลองปลูกไปก่อนหนึ่งต้น เดี๋ยวให้พ่อเอาดินมาใส่
นี่ ตอนนี้แม่จะปลูกอะไรไหมคะ
ปลูกค่ะ ปลูกพริกค่ะ มา
อันนี้มีพริกกับกะเพราใช่ไหมคะ
ใช่
นี่มองออกด้วยเห็นไหมล่ะ เห็นแววไหมล่ะ
เอาพริกมาค่ะ
พริก
แม่นี้ใส่ดินได้เลยปะ
ใส่เลยใส่เลย
นี่อันนี้พริก พอใส่ไปแล้วเราก็เดี๋ยวเทน้ำ
ใช่
ฟิวรู้ยังคะว่า บ้านน้องไก่อยู่ตรงไหน
อยู่ตรงไหนคะ
ข้างหลังหนูอ่ะ
ให้ทาย เอาแม่เฉลยเฉย
นี่เหรอ
ไม่รู้ว่าจะให้ถ่าย
นี่เราปลูกขึ้นมาแบบเป็นเหมือนขั้นบันไดนะแม่นะ เดี๋ยวเราดิน ใส่ต่อแม่
ได้
แล้วเดี๋ยวตามด้วย ขี้ไส้เดือนนะแม่เนาะ ตรงนี้ปลูกอะไรดี
นั่นไงมีใบกะเพราอยู่ต้นนึง
ลงไว้ริมนี้นะ
ใช่ลองไว้
ต่ำๆ
ตะไคร้ที่เดียวเลยเหรอ เอางั้นใส่ไป งั้นใบเตยไปอยู่นู่นนะ
ใช่ให้มันอยู่เป็นกลุ่ม
ปลูก เอา กว้างๆหน่อยแม่จะเอาอันนั้นมาเสียบด้วย
ได้ไหม
เออได้
เดี๋ยวให้แม่ปลูกทุกคนตอนนี้ก็ได้หลายอย่างแล้วนะ กะเพราพริก นั่นอะไรแม่มะเขือ
ใช่
ตะไคร้นะครับ
โอ้
โอ้ยอันนี้อะไรก่อน
อันนี้ตะไคร้ที่เราซื้อมากินแล้วเราเอามาชำ
อ๋อติดรากแล้วด้วย
มันก็ขึ้นนะใช่มันก็ขึ้นนะ เออถ้าแบบ หา
ปักกอเลยใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
น้องฟิวพร้อมลุยไหมคะ
เอามาค่ะ
จะปลูกอะไรคะ
เออเนาะหนูมาตอนนี้มีอะไรปลูก มาตอนเขาทำเสร็จกันหมดแล้ว
<laughs> ยังมีอีกเยอะแยะ
มันไม่มีหลายต้นลูก เดี๋ยวหนูเอาดินมาใส่ดิไป
โอ้โหแม่ขอดูหน่อย อันนี้แม่ ตะไคร้ที่เราซื้อตลาดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แม่มาปักไว้โอ้โหรากเดินแบบอึกกระทึกเลยแม่
ใช่ดูดิ
เต็มเลยทุกคน
เออ
แล้วเดี๋ยวแม่เอาดินเนี่ยใส่ลงไปเลยนะ
ได้
เอาล่ะ นี่เลยนะครับ วันนี้มาเพื่อการปลูกโดยเฉพาะเลยนะครับ โอ้โห <laughs> น้ำแรงจังเลยฟิว ใส่มานะ อุ้ยตะไคร้แม่เดี๋ยวเราต้องไปเอาฟางมาคลุมหน้าดินด้วยนะ
อืม
ถูกปะ
ใช่
เดี๋ยวเราไปเอาฟางมาคลุมหน้าดินนะ
อันนี้ฟางที่มันเห็นอยู่คือ
ของเก่า
เก่าที่แม่ลองไอ้ข้างล่าง
เฮ้ยแต่มันชุ่มน้ำดีนะแม่นะ
ใช่ โรยๆตรงต้นๆเขาหน่อย อีกนิดนึงได้ไหมคะ
อ๋อแม่เขาทำมาอย่างนี้อย่างดีเลยอ่ะ
อืม
นี่ไง
โอเค อันอย่าหนามากค่ะ
ฟางเราได้มาถูกนะทุกคน
อ่ะงั้นพ่อต้องเอาทุกต้นนะอ่ะ ใบเตยเราปลูกใกล้น้ำหน่อยเนาะ
อันนี้คือการคุยคนเดียวนะคะ คืนนี้หนูก็ไม่สามารถตอบแม่ได้ว่าควรปลูกตรงไหน
ปลูกใกล้น้ำหน่อย
ทำไมต้องปลูกใกล้น้ำคะ
ใบเตยชอบน้ำลูก
เฮ้ยใบเตยชอบน้ำแม่คุยกับใบเตยได้ ใบ
ฟิวนั่งต่ำๆดิเห็นอะไรไปยืนข้างหลัง
อ่ะ โอ้ แปลว่าเขาเพิ่งปลูกมานะเนี่ย
ไหน
เนี่ย ใบเตยอ่ะโอ้ย
เดี๋ยวค่ะ
เหมือนเขาเพิ่งลงแบบ เอามาปักมันยังไม่ค่อยมีรากเท่าไหร่เลยเนี่ย
อ๋อที่ปลูกใกล้น้ำเหมือนของแถวแถวบ้านเราใช่ไหมที่เขาปลูกตรงคลอง
ใช่
แล้วมันจะสวยๆ
ใช่แล้ว
อันเนี้ยตอนแรกดินอะรู้ไหมหนูมองเป็นอะไรเหมือนขี้เถ้าเหมือนถ่าน
เขาใส่ อะไร
ผสมมาเหรอคะ
ใช่
แม่บอกในนี้มีปลา10 ตัว อันนี้พ่อเอาฟางมาไว้ต้นไม้ หนูอยากปลูกหม่อนแล้วแม่
แป๊บนึง
แต่คือแบบมันมีลูกแล้วนะดูจิ
กินได้นะ ตรงนี้ปลูกอะไรครับแม่
ค่ะที่แม่ชำไว้
อันนี้คือข่าเหรอพ่อเนื้อตะไคร้
ค่ะค่ะอันนี้ที่แบบว่า
เอาแล้ว
ซื้อมาใส่ต้มยำแม่ก็เลยลองเอามาปักไว้
ติดไหม
ติดไม่ติดนะดูดิมันขึ้นนะเนี่ย
อ๋อแทงหน่อแล้ว
ใช่อย่าดูว่ามันมีรากหรือเปล่า
อุ้ยถ้ามันแทงหน่อมันต้องมีรากเลยแม่
อืม เพราะวันนั้นไปตลาดใช่ป่ะเห็นมันสวย
มา ก็เลยเอามาใช่ไหม่
ใช ก็เลยลอง
เฮ้ยแม่มองไปฝั่งโน้นเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะ
อ่า โอ้
3 วันตายหมดแล้ว <laughs> ยังใช่ปะ
อืม มีคนรดน้ำ
อ๋อโอเค
มาเดี๋ยวมาดูกันนะ
ลุ้นรากก่อนแม่ขอดูรากหน่อย เดินไหม เฮ้ยมาแม่แทงแล้วนี่ไง เนี่ย
เออน่าโอ้นี่ไง
เขานี่ไง ติดแล้วกอเนี่ยยังไงก็รอดใช่ครับ
เนาะ อืม
เอาละ
นี่เลย
นั่นแหละเอาดินนี่แหละใส่ไปเลยแม่
ใช่
สวยงาม เอาละทุกคน มีขากินแน่นอนนะครับ
อันนี้ อือหือ อันนี้แบบซื้อมาที่แบบหัวสวยๆหน่อยนะก็ลองเอามาชำที่บ้านไว้ก่อนก็ได้นะ
ก็เลยติดเลย
อืม
ฟางนี่แม่เอาใส่ไว้เหรอ
ใช่ ตอนปลูกแม่มาลองไว้ไงให้แบบว่าให้มันซับใช่
อ๋อให้มันอมน้ำ น้องฟิวบอกว่าอยากปลูกหม่อนเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อยากปลูกตรงไหนคะน้องฟิว
นี่ไงไม่ได้ปลูกตรงนี้
อยากปลูกกลางน้ำเลย เป็นเกาะลอย
ฮะ มันไม่ได้
ใช่เหรอ
ได้หม่อนก็ชอบอยู่น้ำเหมือนกัน
อุ้ย
หนูคุยกับหม่อนเมื่อกี้
คุยตอนไหนก่อน
เขาเหมือนที่แม่คุยกับใบเตย
ไม่ใช่ตัวหม่อนนะ หม่อนตอนอยู่กรุงเทพนี่สวยมากเลยนะแม่เนาะ พอมาถึงนครปฐมปุ๊บโหเขาโดนแดดมาไกลจัดไม่ค่อยสวยเลยทีนี้
เหมือนมาเป็นพันกิโล
สู้ชีวิตมากนะครับต้นหม่อน
อันนี้ปลูกทั้งต้นไม้ เอ๊ะปลูกทั้งกระถางเลยไหมคะ
เปล่าค่ะ
ไม่ค่ะต้องดึงออกค่ะน้องฟิว
ดึงยังไงคะเนี่ย
เดี๋ยวให้แม่ น้องฟิวบอกอยากปลูกผลสุดท้ายแม่ปลูก
แม่ก็ปลูกอยู่ดี
อ่ะให้ลูกเทดินลงไปนั่นแหละ ต้นหม่อนเขาเอาไว้ทำอะไรแม่
แม่เคยเห็นเขาเอาไปใส่ต้มไก่ด้วยนะ
ใบหม่อนนะ
เออ
แม่เดี๋ยวเราตัดยอดออกหน่อยด้วยยอดที่มัน
ใช่ใช่ใช่
เฉาๆอะนะ
ตัดนี่เลย
เดี๋ยวให้แม่ตัดนะครับ
ตัดให้มันสั้นๆเลย
น้องฟิวใส่ดินค่ะ เทลงเลยก็ได้ลูก เอียงถุงเทเลยค่ะ
อื้อหือ
ฟิวบอกยกไม่ไหว
มันหนักกันสิ
อ่ะใส่ไปค่ะ อีกไหมแม่
อืม โอเค
โอ้แต่ตรงนี้รดน้ำแล้วมันชุ่มนะแม่เนาะ
อืมอ่ะ
ได้แล้วค่ะ
อันนี้ ตอนขุดอะแม่เอาน้ำมา
อ๋อลดไว้แล้ว
ใช่เพราะว่ามันขุดไม่ค่อยลง
โอเค
พอว่าเราลดน้ำฉ่ำปุ๊บอะเห็นปะ
มันขุดง่ายใช่ไหม
อ่า ต่อไป แล้วเหลือมะนาวกับมะกรูดนี่
ไว้มุมไหนดีมะนาวมะกรูด
เลี้ยงนู่นเลยไหม
ตรง
เนินเดียวกัน
แนวโน้นใช่ปะ
เออ
อ่ะเดี๋ยวลองดูกันแม่ขอจอบมาขุดอุ้มน้ำตรงนี้หน่อยได้ไหมมา ตรงเนี้ยเหมือนแบบ
น้ำมันออก
ใช่น้ำมันออก นี่มันแม่ก็ขึ้นสวยนะเดี๋ยวต้องเอาดินไปใส่หน่อย
อืม
ต้องขุดเหมือนให้มันอุ้มน้ำหน่อยนะแม่นะ
ใช่เหมือนแบบให้มันเก็บน้ำอ่ะไม่ให้น้ำมันไหล
ใช่ครับ
เหมือนน้ำมันไหลไปนู่นนะ
โอ้
อืม แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาฟางมาเดี๋ยวเรารดน้ำอีกรอบหนึ่ง หนูขึ้นมาข้างบนดิเดี๋ยวกิ้งลงไป
เดี๋ยวมีช็อตเด็ดเหรอแม่ ได้ไหมแม่อย่างเงี้ย
โอ้น่าเห็นไหม
อุ้ย
ช็อตเด็ด โอเคได้แล้ว
สวยนะ
นี่ พ่อไอ้ต้นละมุดด้วย ละมุดด้วยทำ
ตรงโน้นเหรอ
ไป
อ่ะเดี๋ยวแม่
นี่
น้องฟิวใส่ปุ๋ยก่อน
ใส่ดินใส่ดิน นั่นแหละ ไป ส่วนอันเนี้ย ฟิวมาโรยให้แม่ด้วยนะลูก อันนี้มัน5 นาทีนะจ๊ะ
โอ้ยขึ้นสวยนะแม่ถ่ายต่ำ
นี่มัน5 นาทีของแม่ที่ปลูกไว้ ก็ยังรอดนะจ๊ะ เดี๋ยวปีหน้าเจอกัน รับรองเป็นหัวแน่ โรยตรงมันเสร็จหนูมาโรยตรงนี้ต่อนะลูก นี่ อันนี้ต้นละมุดเรามีลูกแล้วด้วยนะ
นี่แม่
เป็นไงล่ะ
ปลูกปุ๊บติดลูกปั๊บ
เล็กพริกขี้หนูเนี่ย <laughs> ถ้าเขารดน้ำถึงอ่ะ ดินมันจะชุ่มอย่างนี้เลยนะ
ใช่
แปลว่า พี่สมพรเขารดดีมาก เลยโรยหน่อยลูก แล้วก็มาโรยตรงนี้ต่อนะ
อ่ะเดี๋ยวไปดูมันกันไป โอ้โห เด็กใส่ปุ๋ย
โอ้ยน้ำมันก็ไหล นี่นะจ๊ะ ช่วยกัน
อุ้ยติดไวมากเลยนะแม่นะ
ไม่มันปลูกง่ายพ่อ เนี่ย หนูโรยธรรมดาก็พอไม่ต้องกด เพราะมันดินมันแข็งแล้วลูก เหมือนแล้วโรยดินเพิ่มสารอาหารมันอะเนาะ โอเค
เดี๋ยวพ่อขุด
ไปตรงนั้นต่อเลยลูก โรยขอบขอบมัน เป็นไง ทำสวนได้เหงื่อไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ เครื่องสำอาง waterproof กันน้ำ งงเหงื่อไม่มี
เดี๋ยว ไม่เห็นในต้นละมุดแม่มีลูกอีกลูกหนึ่งนะอยู่ตรงนี้เนี่ย เห็นไหม นี่ก็ลูกหนึ่ง <laughs> โรยข้างล่างค่ะลูก <laughs> ไป
ไปแล้ว
จะให้โรยนั้นไหม
อะไรขี้ไส้เดือนเหรอ
ไม่ใช่ อะไรวะ มะพร้าว กลัวเดินลื่นไปจังเลย
ได้นะ
อันเดี๋ยวมะพร้าวแม่โรยเอง
นี่แม่ พอเสร็จปุ๊บเราก็คลุมไว้หน่อย เดี๋ยวพอโดนน้ำบ่อยๆใช่ป่ะ
ใช่มันก็อุ้มน้ำ
ใช่ครับ โอเคครับผมต่อไปนะ
โนฟิวฟิวฟิวไปใกล้ๆหนูบีบตรงต้นให้มันลงไปแน่นๆก่อน
เราจะปลูกมะนาวกันนะครับ
กด
มือใหม่หัดปลูกนะครับขุดออกมาก่อนค่ะ นั่นแหละ
อ่ะ
ลึกๆลึกๆ
ไม่ หนูกดมันจะกดตัว กดอันเนี้ยลงไปให้รากให้แน่นๆ
ตั้งต้นตรงๆเลยค่ะน้องฟิว นั่นแหละ
เออนั่นแหละ
โอ้โหต้นนี้มะนาวหวานแน่เลยว่ะแม่ ใครปลูกดูด้วยน้องฟิวนะคะ <laughs> ดูทำหน้าอย่างสู้ชีวิต <laughs> อ่ะเอาดินที่เหลือใส่ค่ะน้องฟิว นี่ต้นนี้มะนาวหวานแน่นอนค่ะทุกคนอันนี้เดี๋ยวค่อยมาปักพวกตะคงตะไคร้วันหลังก็ได้แม่ มา ต้นต่อไปอะไรครับแม่
อันนี้สะเดา
สะเดาอ่ะแกะกระดาษเอาค่ะน้องฟิวสะเดานี่กินใบกินอะไรแม่
ได้ทั้งใบได้ทั้งดอก
ยอดมันใช่ไหม
ใช่
เอาไว้กินกับอะไรแม่สะเดาเนี่ย
น้ำพริกเบาหวาน
น้ำพริกเบาหวาน
น้ำพริกเบาหวานฟิว
น้ำพริกเบาหวา
น้ำพริกปลาหวาน
น
ชื่อน่ากลัวจังเลยเมื่อกี้
น้ำพริกเบาหวาน
น่ากลัว
ใจหายแวบ
มันก็จะหวานหวานไงพ่อ
อ่ะเดี๋ยวเราเติมน้ำหน่อยนะครับทุกคน
ยังใส่ถุงไหมเนี่ย
อุ้ย แม่ขุดหลุมเพิ่มอีกหน่อยไหม
ไอ้ไม่ต้องแกะไม่ต้องแกะออก
แม่ขุดหลุมเพิ่มอีกหน่อยไหม หลุมมันตื้นจัง
เป็นไร เอาถุงออกด้วย
ต้องกรีดแม่มีดฟิลไปหามีดนะลูก
เอาขึ้นมา
โอเค
เอ้ยเรามีต้นฝรั่งอยู่ต้นหนึ่งนี่
อ่ะ อยู่โน่นยังไม่ได้เอามาแม่อ่ะอุ้ยอันนี้ต้องลงลึกๆนะแม่ เอาล่ะ ใช่เหรอแม่ต้องกดงั้นเหรอ
เอากดดิ
อ่ะมาอันนี้จะเป็นต้นสะเดานะครับ
พอแล้วแล้ว มาทำต้น
อ่ะป้องดินครับแม่
เดี๋ยวก็ดินเอาดินมาโรยอีก
นี่เลยนะครับ อันนี้เป็นสะเดานะครับเขาบอกว่าสะเดามันนะแม่พอชิมแล้วขมปีเลย
อือฮึ
<laughs> ฟิวลองเด็ดดอกชิมดูค่ะ
ไม่เอากลัว
กลัวอะไรคะ
ไม่กิน
กลัวขมเหรอ
ใช่
ไม่ขม เขาบอกว่ามัน
<laughs> เขาบอกมา
เขานี่นะเขาไหนเนี่ย
เจ้าของร้าน
เชื่อไม่ได้
กัดเข้าไปนี่โอ้หน้าบิดหน้าเบี้ยวเลย <laughs> สะเดามัน ชื่อนะแต่พอชิมไปขมปีเลยนะทุกคน
เขา แต่คุณลุงเขาก็บอกว่าเขาก็ซื้อมาอีกที
อ๋อนี่เลยนะครับ
อ่ะ
อ่ะน้องฟิวคะเดี๋ยวเอาดินเติมนะคะ
ค่ะ
ไปไหนแล้วคะ
ดินโน่นค่ะอยู่แถวโน้นค่ะน้องฟิว ฟิวบอกชีวิตชาวสวนนี้มันเหนื่อยเนาะ
เดินไปเดินมา ไม่มันจะเหนื่อยช่วงแรกไง พอมันเขียวเสร็จแล้วมันก็
มันก็เหนื่อยเหมือนเดิม <laughs> นี่มาแล้วน้องฟิวนะครับ ฟิวบอกมันชาวสวนเหนื่อยอย่างเลยซื้อก็กินง่ายกว่าไหมคะ
จริง
แต่ถ้าเราทำเองเราจะภูมิใจไง
เวลาเรากินใช่ไหม
ใช่น้องจะหวานเป็นพิเศษ
ฮะ
จริงๆ
อันนี้มะกรูดพ่อ
ตรงไหนแม่
นี่ค่ะ
เดี๋ยวขอหยอดน้ำหน่อยได้ไหม
โอ้
ขอใส่น้ำไหมลองก้น ค่อยๆหยิบใส่ค่ะน้องฟิวนี่ มาแล้วนะครับ สวยงาม
มา
โอเคเดี๋ยวมาดูต้นนี้กันนะครับอันนี้เป็นอะไรแม่มะกรูดนะ
ใช่ค่ะ
มะกรูดนี่กินใบได้กินผลได้นะครับทุกคน ลงไปแล้ว ใส่ไปนะครับ เยอะๆเลยครับ
พอแล้ว
แม่ป้องดินไว้หน่อยนะครับ จริงๆอ่ะไอแนวพวกนี้แม่ปลูกสะระดงสะระแหน่ได้หมดเลยนะไว้เดี๋ยวมาทำแปลงสวยๆนะทุกคน เดี๋ยวเวลามาเก็บไปทำกับข้าวเงี้ยแม่มาเดินเลาะริมขอบเนี้ยคือได้กินเลยนะ
ต้องเปิดครัวแม่เดือนได้ไหมคะ เปิด
เร็วๆนี้ค่ะน้องฟิวแล้วก็อีกต้นหนึ่งคืออะไรแม่มะนาวเหรอ
มะนาวแล้วก็มีฝรั่งอีกด้วย
มะนาวฝรั่งเดี๋ยวเอาไปไว้
มุมนู้นก็ได้
มุมโน้นเนี่ยแม่ นี่น้องฟิวบอกต้นนี้ขอขุดเองเลยนะคะ อันนี้อะไรคะ มะนาว
Yes sir
จอบเล็กไปไหมลูก
มาก ดูหินก้อนเบลเลอร์
<laughs> มันมีจอบใหญ่อยู่นะ เอาไหม
ไม่เอาค่ะ
มาฝั่งนี้หน่อยครับมันเอียงออกกลางไปนั่นแหละ ไปฝั่งนี้ฝั่งรั้วของฟิวนี่เนี่ยฝั่งนี้ฝั่งนี้ นั่นแหละลึกอีกหน่อยฟิวบอกหมดแรงกับพ่อ กลางๆได้ยังคะอีกนิดนึงอีกนิดนึงค่ะ นี่นะครับน้องฟิวบอกโห ขุดเองกับมือเลยนะครับต้นนี้ นี่ตอนนี้แม่เดือนครับรดน้ำอยู่ริมนู้นเลยครับไกลๆนะ เอาค่ะเอามาไว้ตรงกลางเลยค่ะแล้วเดี๋ยวค่อยๆดึงออกค่ะ มะนาวต้นนี้นะครับซื้อมาเท่าไหร่แม่100 กว่าบาทใช่ไหม ทุกคน ได้แล้ว เฮ้ยมันมีถุงสีดำเดี๋ยวเอาออกมา ได้แล้วค่ะน้องฟิว เดี๋ยวปักตรงๆหน่อยอ่ะหนูเอาดินใส่เลยค่ะเอาละนั่นแหละใส่ไปเลยค่ะ เทหมดก็ได้ลูกเทหมดเลย
เดี๋ยวค่อยกบ
ไล่กลบเลยลูก กลบให้เรียบร้อย แล้วก็ทำขอบเหมือนที่แม่ทำอ่ะลูกโน่นน่ะมองไปข้างหลังเห็นปะเขากั้นไม่ให้น้ำออกอ่ะหนูกั้นขอบเลย นี่เลยนะครับดินที่ใช้นะครับเราซื้อมาจากสวนยายเนียงนะครับ เขาบอกว่าดินพร้อมปลูกนะครับอุดมไปด้วยสารอาหารและแร่ธาตุที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชนะครับเหมาะสำหรับปลูกต้นไม้ไม้ดอกไม้ประดับไม้ผลผักสวนครัวและพืชทุกชนิดนะครับ โอเคผมตอนนี้นะ <laughs> ก็เป็นเวลา6 โมงกว่าแล้วเราเพิ่งจะปลูกต้นไม้กันเสร็จนะครับทุกคน
ใช่
โอ้โหวันนี้เหนื่อยจริงแม่
ปลูกตั้งกี่ต้น
แล้วแดดแรงมากนะครับน้องฟิวเป็นไงวันนี้ปลูกต้นไม้
Enjoy ดีจ้า
แต่ตอนเนี้ยทุ่มหนึ่งละ
ฝืนอะ
ทุ่มหนึ่งแล้ว
จะทุ่มหนึ่งละ
โอ้โหทรหดมากตอนนี้แม่เดือนเอาอะไรมาเอ่ย
อาหารปลาค่ะ
ตอนนี้เรามีปลานิลอยู่ประมาณ10 กว่าตัวนะแม่นะ
อือฮึ
ตอนนี้6:43แล้ว
แม่โรยๆไว้หน่อยเผื่อเขาขึ้นมากินกันนะครับ
ไหน ไม่เห็นเขาขึ้นมาอยู่นะ
โรยไว้ก่อนก็ได้แม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าเกิดเขาไม่กินก็
อืม
เดี๋ยวมันจมเดี๋ยวเขาไปไซหน้าดินหน่อย
เป็นปุ๋ย
นั่นแหละ โรยให้หมดเลยแม่
อืม
นี่ก็มีปลาแล้วนะครับในบ่อเรานะเสียดายนะตอนกลางวันถ่ายกันไม่ทัน
อืม
มัวแต่ปลูกต้นไม้กันนะครับนี่ฝั่งนี้เยอะแยะมากมายเหมือนที่น้องๆได้เห็นกันเลยนะครับตะไคร้นะครับข่านะครับ มะเขือโอ้โหเยอะแยะมากมาย
พริก
ใช่ไหมแม่
อืม
แล้วฝั่งนี้มีอะไรมั่ง เดี๋ยวมาดูกัน
มีใบเตย
ใบเตยเนี่ยโดนย้อมแมวมา <laughs> ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะ
อืม
เขาเพิ่งจะโอ้โหรากมันยังไม่เดินเลยพ่อกลัวตายอยู่แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยซื้อมาซ่อมได้แล้ววันนี้อะไรแม่
ข่าค่ะ
ข่านะครับติดแน่นอนอันนี้ใบหม่อนมีฝรั่งนะครับ
มะละกอใบยะนางด้วยนะซื้อมาเผื่อไว้แกงหน่อไม้
มะนาว นี่ใบ ทำเสาไว้ให้เขาเลยนะแม่นะ
อืม
เพราะว่ายังไงก็ติดแหละต้นนี้เราซื้อต้นโตมาแล้วนะครับ
ค่ะ
นี่ภูมิใจมากมันแม่ติดแล้ว
มัน
<laughs> มะละกอไม่รู้จะรอดหรือเปล่าแต่ก็ปลูกไปแล้วแหละ
อืม
วันนี้เล่นสมืดเลยนะครับทุกคน
เดี๋ยวไว้รอบหน้าไม่เอาอันนั้นมาปลูก ผักบุ้งแก้ว
ปลูกตรงไหนในน้ำเหรอ
ใช่
ใช้น้ำนี่ใช่ไหม
ใช่ให้มันเลื้อยไปหน่อยหนึ่ง
โอเคได้แล้วเดี๋ยวมาแต่งเอานะแม่เนาะ
อืม ใช่
เนี่ยพอเรามาเหมือนฟิวบอกเลยน้องปลาตื่นเต้น
เห็นไหมล่ะ เจอคนดังตื่นเต้น
โอ้โห ตรงไหนวะ นี่
ดู YouTube อยู่ใต้น้ำ
ตอนนี้ไฟเราก็ยังไม่เข้านะทุกคนพอดีพ่อไปเอาโซลาร์เซลล์มา
อืม
ติดไว้ก็เริ่มมีไฟมาหน่อยเองละเดี๋ยวค่อยสั่งมาใหม่
อืม
อีกสักดวงนะแม่นะติดไว้ตรงห้องน้ำนะชั่วคราวก่อน
ค่ะ
อันนี้ก็คือต้นลำซำที่ปลูก
พ่อปลูกซะเหนื่อยเลย
กัน โอ้โหต้นนี้เหนื่อยจริงแม่ยอมรับเลยนะครับ
อืม
โอ้โห
ต้องให้มืออาชีพเขาปลูกอ่ะเราอืม
แป๊บเดียวเองเนาะ เราขุดดินกันหอบแฮกๆอ่ะทุกคน
ใช่
นี่ต้นนี้ซื้อมา 2,500 นะครับต้นใหญ่อยู่นะ
อืม
ประมาณ2 นิ้วนะครับต้นนี้นะสมัยก่อนเนี่ยซื้อไซส์นี้มาแม่รู้ว่าเท่าไหร่ 5-6 พัน
อื
แพงนะครับเดี๋ยวนี้ต้นลำซำราคาไม่ได้แพงเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะแต่ถามว่าต้นเนี้ยถ้ามันแตกพุ่มนะแม่สวยมาก
สวยใช่มาลุ้นกัน
เป็นต้นไม้ต้นหนึ่งที่แม่เดือนบอกว่าชอบมากนะครับต้นล่ำซำนะครับต้นนี้เลย
ชอบ ถ้าแบบว่ามันขึ้นมาสวยๆมันไม่ตายไม่อะไรเงี้ยมันจะสวยมากเลยต้นเนี้ย
ลำสับ
ใช่ครับผม
โอ้แล้วตอนนี้มียุง
ใช่เต็มขาเลย
เราต้องไปขยี้ขยี้ไอ้นั้นน่ะ
ฮะสวนหอม
ใช่มันจะไล่ยุง
อ่ะไปนี่
เขาบอกว่าให้ปัดปัด
แถวนี้หน่อยใช่ไหม
เออ
นี่อันนี้สวนหอมนะครับเอามาปลูกไว้
เนี่ย อันนี้ไว้ไล่ยุงนะขอแบบว่า
ถ้าอยู่แถวเนี้ยยุงไม่ค่อยมาแม่
เนี่ย
ที่ไหนได้ยุงเกาะสวนหอมเต็มเลยฟิว
จริง
<laughs> หอมนะเป็นไง
หอมหอมขยี้ตามตัว
นี่ <laughs> อย่างนี้เลยอะคะ
เออลองทาดู
ใช่
แปลงผักเนี่ยเราเดี๋ยวรอหน่อย
เออ
เดี๋ยวให้ฟิวเป็นคนปลูกไหม
พอดีฟิลปิดเทอมพอดี
โอ้โหฟิวบอกเหนื่อยละ
เออ
เป็นเรื่องแล้ว
<laughs> รอดูแล้วกันน้องฟิวปลูกผักอย่างที่เห็นเลย
รอหน่อยอร่อยแน่ <laughs> จะอร่อยหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง
<laughs> ประมาณนั้นแหละทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะพามาปลูกต้นไม้ที่บ้านใหม่ของเรานะครับ
ค่ะ
คือพวกเราไม่ได้ใช่มืออาชีพอาจจะปลูกแบบเฮ้ยอาจจะถูกบ้างไม่ถูกบ้างก็ต้องขออภัยด้วยแต่ถ้าเกิดพี่ๆนะครับที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับแล้วบอกเอ้ยควรปลูกแบบนี้นะพ่อฐาแม่เดือนแนะนำพวกเราได้พวกเรามือใหม่จริงๆนะครับแล้วเราจะพัฒนาให้เก่งเลยแหละแล้วเราก็จะทำแปลงผักไว้ทานเองนะครับแล้วเสร็จปุ๊บเดี๋ยวอนาคตเราอาจจะมีน้องไก่
อืม อืม ค่ะ อืม อืม
ลงเห็ด
อืม
เลี้ยงปลาปลูกผักแล้วทำกับข้าวกินที่นี่เลยตามดูพัฒนาการของพวกเราด้วยละกันสำหรับคลิปนี้ไปแล
ใช่ค่ะ บ๊าย้บา
วบ๊ายบาย
ย